คันนี้ต้องบอกเลยว่า body สวยๆเลยนะครับ ให้ผมขับให้เพื่อนๆดูอีกรอบ อัตราการเร่งดี อ่า นี่เกียร์สอง อ่า นี่เกียร์สาม อ่า นี่เกียร์สี่
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทางช่อง YouTube Old School นะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันนะครับ จะมานำเสนอเพื่อนนะครับ หลังจากที่ผมไปเก็บงานเก็บรายละเอียดรถเก็บภายในให้เรียบร้อยตอนนี้ก็คือเป็นรถที่พร้อมใช้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรกันนะครับไปครับผม คันนี้นะครับเป็น Toyota Corona นะครับเพื่อนๆ อาร์ ที หกสิบเอ็ด Mark ทู นะครับ คันนี้ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มาดู detail รอบๆรถนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นสีเทานะครับเพื่อนๆ เทาคล้ายๆเทาแลมโบนะ สีเทาแบบด้านๆนะครับ มีคิ้วขอบสันทุกอย่างครบนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้เลยนะครับ เขียนว่า Corona Mark ทู นะครับ อันนี้ของเดิมติดรถสวยๆเลยนะ ไล่มาถึงไฟท้ายนะครับเพื่อนๆเป็นกรอบคิ้วโครเมียมนะครับสามจุดนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะครับ อยู่ที่ด้านหลังเลยนะครับ มีโลโก้ automatic อยู่ด้วย อันนี้ก็เป็นโลโก้เดิมของเขาเลยนะครับ กันชนหลังเป็นกันชนโครเมียมนะครับ สวยๆนี่ไฟส่องป้ายทะเบียน อ่า สวยๆแบบนี้นะครับ ที่สำคัญคันนี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมครับเพื่อนๆ เติมน้ำมันตรงนี้ครับ นี่เปิดตรงป้ายทะเบียนออกมานะครับ ก็จะมี ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ด้านหลัง ข้อดีของเขาเลยนะ เวลาจะเราจะไปเติมน้ำมันเนี่ยเราก็ ไม่ต้องจอดซ้ายจอดขวาเลือกจอดได้เลยจะจอดตรงไหนก็เติมข้างหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่าไหนๆก็วนมาถึงหลังรถแล้ว อ่ะเปิดมาดูฝาท้ายครับเพื่อนๆคันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมย้ายแบตนะครับมาอยู่ด้านหลังนะครับเป็นแบตของ Panasonic ตัวนี้ใช้แบตตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็จะหุ้ม กำมะหยี่สักหลาดให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับเนียนๆไฟทงไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับกุญแจก็ล็อกได้นะครับแบบนี้เลย นี่ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับมาไล่ไปดูด้านหลังอีกข้างหนึ่งครับ คิ้วสันโครเมียมทุกอย่างครบ แผงตรงนี้ครบเลยนะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับมีกันสาดฝนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกัน ภายในนะครับเพื่อนๆเป็นเบาะหนังสีดำนะแล้วก็ ที่พื้นเนี่ยผมหุ้มให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ หุ้มหนังให้ใหม่หมดเลยนะครับทั้งผืนเลยนะแล้วก็ที่สำคัญด้านบนนะครับ หุ้มหลังคาให้เรียบร้อย เพื่อนดูเห็นไหม เป็นผนังสีครีมเทาๆนะครับเป็นลายแบบ สากๆมือนิดๆแต่ว่าสวยมากๆมันออกแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับมือจับทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับยางขอบคิ้วทุกอย่างมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ belt คาดก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ เบาะใช้งานได้นุ่มๆเลยครับเพื่อนๆนี่ดูกัน ไหมนั่งได้สองคนสบายๆด้านหลังแบบที่นั่งโซฟาใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็แถมด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็หุ้มให้ใหม่สะอาดสวยงามเลยเห็นไหมครับ บิ้วใหม่ภายในบิ้วใหม่หมดเลยทั้งคันเลยนะครับสวยๆเลยมือมงมือหมุนใช้งานได้หมดเลยนะ นี่ไง รับลงรับลมได้ แต่คันนี้แอร์เย็นไม่ต้องห่วงไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะใช้ มาตรงประตูใช้งานได้ทุกอย่าง มีตรงนี้ด้วยนะครับเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะรถโบราณส่วนมากจะมีตรงนี้ให้นะครับเป็นที่เขี่ยบุหรี่ นะครับผมนี่เรียบร้อยทุกอย่าง อ่ะพาไปดูเบาะหน้ากันบ้างนะครับ อ่าเปิดมาดูเบาะหน้าครับเพื่อนๆ แผงประตูของเดิมทุกอย่างอยู่ครบมือจับประตูเหมือนเดิมครบเลยนะครับอันนี้ที่เปิดประตูตรงนี้จะเป็นอ่ะหูช้างนะครับเพื่อนๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับหมุนออกหมุนเข้าได้ล็อกได้นะครับ มือหมุนกระจงกระจกใช้งานได้ครบเลยนะครับทั้งสี่ฝั่ง เปิดได้ปกตินะครับ ดูด้านในกันครับเพื่อนๆ แผงคอนโซลนะครับยังอยู่ครบนะครับโลโก้ Corona Mark ทู ยังอยู่ครบนะครับช่องแอร์ของเดิมอยู่ครบอันนี้กุญแจก็ไข เกะได้แต่เกะนี่ไม่มีอะไรนะครับเปิดมา อ่าพวก เอ่อวิทยุคอนโซลเดิมทุกอย่างเดิมใช้งานได้บางส่วนนะครับก็จะมีเอ่อ ไฟติดขึ้นนะครับแต่ว่าพวกวัดน้ำมันวัดไอความร้อนวัดอะไรเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับนาฬิกาก็ใช้ไม่ได้ แต่ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับหัวเกียร์อันนี้ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วครับเพื่อนๆเป็นหัวเกียร์ลูกสนุกนะครับเลขแปดคลาสสิกมากๆแล้วก็พวงมาลัยก็สวยพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบลายไม้นะครับของโมโม่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของแต่งนะ นี่คอนโซลคอนโซลปัดนี่ใช้งานได้หมดเลย เนี่ยครับใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่ไง สวยๆเลยกระจกกระจกก็ยังอยู่ครบนะครับไฟเพดานก็ยังอยู่แต่ไฟไม่ติดนะ ไฟไม่ติดแล้ว แต่ว่ายังเป็นของเก่าของเดิมอยู่นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดู ฝั่งนู้นบ้าง อ่ะมาถึงหน้ารถบ้างดีกว่าคันนี้ได้กระจกติดแก้มรถมานะครับก็จะเป็นทรงเรโทรคลาสสิกนะครับเพื่อนๆมีเสาอากาศเดิมอยู่ตรงนี้ด้วยสามารถดึงได้นะ นี่ ดึงขึ้นมาได้แต่เราไม่ได้ใช้วิทยุแล้วแต่มันเป็นทรงคลาสสิกเท่ๆนะครับ สวยๆเลยมาดูคิ้วขอบนี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไล่ถึงไฟหน้ารถบ้างไฟหน้ารถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฟคู่นะครับคลาสสิกสวยๆเลยครับยุคเก้าเอ้ยยุคหกสิบนะได้ไฟอย่างนี้เลยกระจังหน้าของเดิมนะครับมีโตโยต้าจริงๆอ่ะมันเป็นโตโยเป็ดนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม โลโก้ได้ครับว่าโตโยเป็ดมานะครับแต่จริงๆมันเป็นโตโยต้านะครับ ก็คือโตโยต้าต้องบอกก่อนครับเพื่อนๆระหว่างโตโยต้ากับโตโยเป็ดเนี่ยคือโตโยต้ามันเป็นบริษัทแม่ส่วนโตโยเป็ดมันเป็นบริษัทลูกเข้าใจง่ายนะครับเหมือนกีตาร์ Fender กับกีตาร์ Squier ก็คือบริษัทเดียวกันแต่แยกย่อยรุ่นการผลิตออกมาให้มันดูมีราคาที่ถูกลงนะครับในยุคนั้นนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกแต่ส่วนมากเขาจะเรียกกัน Toyota Corona Mark ทู นะ รุ่น อาร์ ที หกสิบเอ็ด ไปไปดูที่ สันฝากระโปรงรถนะครับอันนี้สวยๆเลยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆสันฝากระโปรงรถมันจะมีเหมือนจมูกลงไปนะมันจะเว้าลงไปนี่รับไปถึงตรงนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย นะครับ มาดูที่ล้อกันบ้างลืมเล่าให้ฟังล้อคันนี้ต้องบอกว่าเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะติดรถมาเลยก็คือเป็นล้อกระทะ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนครับขึ้นมาอยู่บนรถเจ้า Toyota Corona อาร์ ที หกสิบเอ็ด นะครับรุ่นนี้ก็เป็น Mark ทู นะอยู่ในยุคประมาณหกสิบปลายๆนะครับก็เป็นปีหนึ่งเก้าหกเก้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปลองสมรรถนะคันนี้ให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่ารถมันใช้งานได้จริงไหมนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลองนั่งรถคันนี้กับผมเลยครับ โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆก็ขึ้นมาอยู่กับผมบนรถแล้ว เอ่อคันนี้ต้องบอกก่อนว่าได้เป็นพวงมาลัย power มาแล้วนะครับพวงมาลัย power เป็นไฟฟ้าด้วยนะคือ มันนุ่มมากนะครับเวลาวงลงวงเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับขับใช้งานได้ปกติเลยครับเพื่อนๆแล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แขวนนะครับเพื่อนๆครับแอร์แขวนก็คือมีระดับความเย็นอุณหภูมิปรับตรงนี้ได้เลยนะครับติดตั้งใหม่แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ใหม่เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ พวกไมค์ทุกอย่างตรงนี้นะครับ คือ ใช้ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ต้องไปตั้งระบบใหม่นะ แต่จะมีไฟตรงนี้ติดไฟน้ำมันเครื่องกับไฟไอ้พวกนี้ติดใช้งาน อ่าทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับเพื่อน ช่วงล่างคันนี้อาจจะแข็งไปนิดนึงนะครับ ต้องเอาไปปรับแต่งนิดนึง แต่ว่าขับใช้งานโดยรวมได้ปกตินะครับ ระบบเบรกดี ระบบคลัตช์ก็แข็งแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ข้อดีคันนี้คือแอร์เย็นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย power เนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับคอนโซลคอนโซลงานทุกอย่างผมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย ขับอย่างเดียว เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากจะให้สวยนะ ต้องอ่าทำสีเพิ่มนะครับ เพราะว่าสีที่ตัวรถมาก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่มีผุเลยนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า body สวยๆเลยนะครับ ให้ผมขับให้เพื่อนๆดูอีกรอบ อัตราการเร่งดี อ่า นี่เกียร์สอง อ่า นี่เกียร์สาม อ่า นี่เกียร์สี่ อ่า มีห้าเกียร์นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง Toyota พันหก นะครับ เครื่องเดิมๆของเขาเลยนะครับ ระบบเบรกก็ดีนะครับ วงลงวงเลี้ยวใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบ ข้างนอกให้เพื่อนๆชมกันนะครับ